กินกาแฟกันครับ กำลังหาคนเลี้ยงอเมซอนอยู่ค่ะ อุ๊ยวันนี้น้ำหอมหอมมาก วันนี้ไปไหนครับสตาร์บัคอร่อยกว่าครับ เงินเดือน9,000เนาะพี่จะกินอะไรแพงเนาะ วาสนาผู้ใดน้องไม่มีวาสนาใครทั้งนั้นล่ะ กลัวจะไปอยู่กับใครแล้วเป็นเวรกรรมเขานะสิ ทรงเดิมค่ะ ไม่น่าพลาดอะค่ะต่อให้พลาดก็น่าจะใส่เกงสั้น จัดฟันแพงไหม ปีนี้ปีที่สี่ปีนี้จะเป็นปี ปีนี้ปีที่ห้าเนี่ยก็น่าจะหมดหลายแสนอยู่ ใส่สั้นจังยืนไม่สั้นค่ะ สั้นแหละแต่สูง จริงเปล่า คนดูน้อยจัง ไม่ใช่ครูค่ะแล้วก็ไม่ได้สั้นขนาดนั้น ไม่ใช่ ไม่ใช่ครูค่ะ วังพบคนดี ไม่ชอบก็เลื่อนผ่านค่ะ บางอย่างก็ต้องสั้นหน่อยเป็นเรื่องธรรมชาติของสาวๆยุคใหม่ อืม ขอบคุณครับพี่ ฟังลำนี้ใส่ชุดดำ ทำไมคนไทยพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ที่เคยเรียนมาไม่รู้อะค่ะ เมื่อไหร่จะเป็นครูพละ จะไปสอบตำรวจค่ะปีที่แล้วสอบไม่ติดไม่น่าได้เป็นครูและสอนใครไม่ได้ค่ะ สอนให้ มีแฟนยังไม่ได้เลยค่ะไม่มีใครเอา นั่งให้เกียรติผมด้วยครับ เราไม่ให้เกียรติตรงไหนอะ ไม่เอาเขา ไม่เอาเขาใช่ไหมครับ ไม่ใช่ครับไม่มีใครเอาเลยแหมคนดีจริงๆไม่ดีไงก็เลยไม่มีใครเอา คุยกับใครไม่ได้เลยโดนนอกใจนอกกายไปหมดพอละ ไปรักเมาดีกว่า ปากก็ซีด ถ้าหนูไปทาปากคนดูจะรู้ปะ อุ้ยขอบคุณครับ เขาจะหลอกให้เอา ขาออก หรอนี่ว่าไม่สั้นนะชุดเที่ยวสั้นกว่านี้อีก แต่ก็ไม่ได้ไปเดือดร้อนใครอ่ะ ใส่กระโปรงผิดระเบียบนะครับ เอ้ยขอบคุณของขวัญครับ ถ้าแดงๆเราจะสวยน้องอันนี้ไม่สวยเนาะ กว่าจะสวยนี่ก็เหนื่อยกว่าจะได้แต่งตัวเฮ้ย น่ารักจ้า สวยไม่สั่งเลยนะครับสั่งเมาแล้วพี่อันนี้สั่งเมาแล้ว ไอ้หนุ่มบ้านนายวิทำไมเสื้อเป็น วันนี้เขาให้ใส่ผ้าไทยนะแต่ว่า อยู่ร้านรีดอะลืมเอามาเขาจะด่าหรือเปล่าก็ไม่รู้นะวันเนี้ย ดีครับคุณสวย อุ้ยขอบคุณของขวัญ สูงเท่าไหร่170ตามจริงหนูก็ไม่ได้แบบอยากใส่อะไรสั้นนะแต่แบบว่าพอหนูใส่อะไรมันก็ดูสั้นไปหมดเลยอะขนาด เหมือนชุดกากีอย่างเงี้ย มันเท่าเข่านะแต่พอหนูยืนขึ้นอะมันก็ไม่เท่าเข่าอะ มันก็ไม่ได้ใครอยากใส่สั้นให้มันดูโป๊หรอกพี่ แล้วหนูก็ต้องลดน้ำหนักเพราะเหมือนตัวหนูใหญ่ขึ้น กางเกงคนสวย ถ้า นารูโตะ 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 โอเค ไม่ได้บล็อกคนมานานแล้วนะเนี่ย ไม่อ้วนนะ ไม่อ้วนหรอ 170มันดูตัวแบบใหญ่ไปอะ อย่าบอกเรานะ จริงแล้วเมื่อก่อนหนูไลฟ์บ่อยอะแล้วหนูก็ไล่บล็อกเยอะมากอะ กระโปรงดำต้องตัดใหม่ด้วยไหม ไม่ต้องค่ะ ไม่ต้องค่ะ ไม่ต้องตัดใหม่ ได้อยู่อันนี้หลวมอยู่ สวยครับ สวยก็สวยครับ น่ารักหุ่นดี